กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกสู่ช่อง BalorPunch Channel นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Survivor.io นะครับ ในคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึง โค้ดดีกว่านะเอาพูดถึงเรื่องโค้ดก่อนดีกว่ามันมีโค้ดเกมที่เขาปล่อยมาให้นะครับผมเป็นรางวัลนะทุกคนนะ อันดับแรกผมจะเข้าไปที่หน้าต่อสู้ก่อนครับหน้านี้เลยฮะหน้าหลักนะหน้าหลักนี้นะ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับผมจะเข้าไปดูที่ตรง เมนูนะครับผมเมนูตรงนี้พอเรากดมาแล้วปุ๊บเราจะเห็นจดหมายใช่ไหมครับเรากดไปที่กล่องจดหมายได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะเห็นตรงนี้ครับผมสุขสันต์วันหยุดนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ ก็หลายคนนะครับผมก็จะได้รับ จดหมายชนิดนี้นะครับผมก็มาก็คือมีเพชรมี gem ให้นะครับ gem เขียวนะครับผม200แล้วก็มีพลังงาน Energy ให้อีกนะครับผม Energy ให้อีก2 20นะครับผมตามนั้นเลยนะ โอเคครับผมก็ มีการแจกมาแล้วนะครับผม200นะครับผมแล้วก็ มีโค้ดให้อีกนะครับผมเดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านใต้ description นะครับผมหรือคำอธิบายข้างล่างนะครับผมตรงคอมเมนต์นะผมจะทิ้งไว้ให้นะไปก๊อปเอาเลยนะครับผมไปก๊อปไปใช้เลยนะครับ ก็ง่ายๆครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ตั้งค่า ผมก็ไปเลือกที่ ID ผู้เล่น คัดลอกครับผมคัดลอกคัดลอกคัดลอกครับผมคราวนี้ให้เราเข้ามาที่เว็บเลยนะครับผมมาที่เว็บที่สำหรับใส่โค้ดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมก็เอาไว้กับโค้ดนั่นแหละครับผมจิ้มปุ๊บเราก็เข้ามาใส่ได้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมใส่ ID เกมของเรานะครับผมเราไปคัดลอก ID เกมมาก่อนนะครับ ปึ๊บนะผมก็จะวางไปนะครับผมที่เราคัดลอกไปเมื่อตะกี้นะฮะและตามด้วย ตรงนี้จะเป็น reward code นะครับก็คือหาเอาโค้ดมาใส่ครับผม นะเอาโค้ดมาใส่เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเค คราวนี้ผมก็เอาโค้ดเนี่ยวางลงไปครับ วางลงไปเลยนะตามนี้เลยครับผม xmat นะครับผม2022 io นะครับก็คือ .io นั่นเองนะครับ เป็น io นะ หรือถ้าไม่เอาตามนี้ก็ กดข้างล่างก็ได้ครับ copy เอาก็ได้อยู่ข้างล่างนะครับ คราวนี้เราก็มาใส่ตรงนี้ครับผม ระบบความปลอดภัยเป็นโค้ดนะครับใส่ไปเลยครับตรงนี้ก็เป็น0538คือตรงนี้นะมันจะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับก็เอาตามตรงนี้นะจะมีรูปภาพให้เป็นรหัสรูปภาพ นะครับผม0538นะ38ใช่ไหมไอเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาก่อน0538นะครับ ผมจะบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับผมคนที่นำโค้ดมาใส่นะครั้งแรกที่เราพิมพ์รหัสรูปภาพตรงนี้นะครับผมเรากดเข้าไป redeem ใช่ไหมกด redeem ตรงนี้นะครับผมเพื่อยืนยันและคราวนี้มันไม่ได้ใช่ไหมครับผมลองกดลอง refresh หน้านี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดใหม่นะครับผมรับรองได้แน่นอนนะครับกดไปเลย เนี่ยกดมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมว่า ID นี้ใช่ไหม confirm นะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า yes นะครับผมกดไป มันจะขึ้น fail อย่างนี้นะครับผมมันจะขึ้น fail แบบนี้นะครับผมคราวนี้เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะ กดโอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้ใหม่ครับ เนี่ยมันจะขึ้น fail แล้วคุณจะสงสัยว่าไอ้พี่มันใช้ไม่ได้ นะอันนี้เราต้องมาใส่รูปภาพใหม่นะผมเนี่ยเลขอะไรเนี่ยมันเป็น9046นะครับผม เนี่ยใส่อีกรอบนึงกดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมแล้วคราวนี้มันจะเปลี่ยนคำพูดใหม่เห็นไหมครับผมมันเป็นไหนเขาเรียกว่าระบบของเว็บมัน error นะครับผมมันเป็นแบบไม่ค่อยดีอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนนะจำไว้ว่าถ้าครั้งแรกไม่ได้ลองครั้งที่2ถ้าครั้งที่2ไม่ได้แปลว่าอันนั้นคือผิดแล้วหรือว่าโค้ดอันหมดอายุไปแล้วนะครับผม ตามนี้เลยครับผม congratulation นะก็คือเรียบร้อยนะครับผมสำเร็จแล้วนะครับผมเนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะในเกมมันยังไม่ได้ตอนนี้มั้ง โอเคเรากลับมาที่ตรงเกมเลยนะครับผม ก็ดูก่อนว่าจะเข้าทันทีไหมเพราะว่าไม่น่าจะทันทีนะเห็นไหม ก็จะเดี๋ยวลอง refresh ก่อนก็ได้ครับผม refresh เกมก่อนนะ ปึ๊บผมก็จะรีออกไปนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรากดเข้ามาใหม่ครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ refresh เกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดไปที่กล่องจดหมายได้เลยนะครับผม mailbox นะตรงนี้กดเข้าไปเลยครับเห็นไหมมาแล้วนะครับผม นี่แหละครับอันเนี้ยสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผม จดหมาย ดูดิจดหมายมีอะไรบ้างมันก็จะบอกว่า นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะผมเกี่ยวกับการเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆมีแฟนเพจมี Twitter อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงตรงนี้ดีกว่านะกดเข้าไปคุณได้รับอีก200นะครับผมรับ200แล้วก็รับ Energy ไปอีก10นะครับโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้นะก็คือจบแล้วนะครับผม สำหรับโค้ดนะวิธีการใส่ก็บอกในนี้แล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มนะครับผม ฟาร์มกิจกรรมตัวนี้นะถือว่าเป็น มันต้องรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราใช้ประจำนะครับ นี่เลยครับ ก็คือการฟาร์ม monster เลยครับไหม ฟาร์ม monster ตัวนี้นะผมทำ defeat ตรงนี้ครับผมให้ได้ตามจำนวนใช่ไหมครับผมก็ ผมเต็มตรงนี้นะเนี่ยเต็มแล้วนะครับผมหมดแล้ว คราวนี้คือถ้าใครที่ยังทำแล้วแบบยังไม่สุดนะก็สอนได้นะผมบอกเลยให้ไปเลือกด่านครับผมด่านที่4นะครับผม ผมเคยทำไว้แล้วล่ะมีคลิปไว้ให้ดูด้วยนะครับผม ด่านที่4นะครับผม ซึ่งเป็นด่านที่ได้มอนเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กดไปที่อุปกรณ์นะครับผมกดมาที่อุปกรณ์เราก็เปลี่ยนนะครับ เนี่ยผมก็จะถอดนี้ออกนะครับผมถอดออกนะ แล้วก็ รีไซเคิลมันหน่อยนิดนึงเอาถอดพวกนี้ออกมาครับ ถอดพวกของอัปเกรดออกมาแล้วก็ใส่คู่ในเข้าไปครับคู่ในก็ขอเป็นม่วงนะครับเป็นม่วงก่อนเลย เพราะว่าจริงๆถ้ามีพวกแบบสีเหลืองสีแดงก็ดีนะครับผมเอาให้เต็มที่ไปเลย ใส่คู่ในแล้วก็อัพให้เต็มนะครับผมแล้วก็ตามด้วยถุงมือครับถุงมือนี้สำคัญถุงมือสำคัญมากครับผมว่าถุงมือนี้จะเป็น key สำคัญ keyword สำคัญเลยนะครับ ก็ทำการถอดออก ถอดพวกของบวกมาก่อน วัตถุดิบออกมาแล้วก็ถอดออกไปครับ ถุงมือต่อไปเราต้องใช้ถุงมือนี่ครับแวววาวนะครับถุงมือข้อมือแวววาวนะครับ กดติดตั้งเลยครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่ เลเวลสูงสุดนะครับ เอาให้ตันนะตัน80ใช่ไหม โอเค ตามนี้นะครับผมพอเราทำตันตรงนี้ไปแล้วเราก็ เอาเข้าไปเล่นเลยครับผมเข้าไปเล่นด่านนี้เลยครับ กดเข้าไปครับแต่นี่คือผมทำเสร็จหมดแล้วไง เราค่อยไปทำกิจกรรมอื่นกันนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็น AFK นะครับผมอันนี้ผมจะปล่อยได้ <laughs> กดผิด มันเด้งขึ้นมาเวลานี้พอดี เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าการเล่นด่าน4นะผมว่าทุกคนก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ คือ damage มันเวอร์วังอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวละครไอ้พวก ศัตรูพวกซอมบี้ต่างๆมันจะมีเลือดที่น้อยนะครับดังนั้นก็ไปปล่อยได้เลยคุณจะกดเอาอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นของตีไกลๆนะจะดีมากครับผมพวกลูกบอล อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย กดไปเลยครับ จะเป็นลูกบอลหรือจะเป็นอะไรก็ได้ลูกบอลสว่านอะไรเงี้ย ผม ก็แนะนำ ปล่อยเฉยๆอย่างนี้ก็ได้ครับ AFK ยาวๆเลยก็ได้นะครับผม หรือจะวิ่งก็ได้แต่เพราะผมคิดว่าผมการปล่อยเฉยๆก็รู้สึกว่าน่าเบื่อนะ ก็พยายามเดินให้ครับเดินให้ดู เอานี้ก็ได้ ครับผมมาเลย นี่ผมปรับอย่างนี้เลยนะมาเรื่อยๆครับผม มันตีเราไม่เข้าครับวิ่งใส่เลยก็ได้นี่วิ่งใส่ไปเลยก็ได้ครับ คือเข้าน้อยมากครับผม damage จะเข้าน้อยแต่ว่า ถ้าโดนเรื่อยๆก็คงเข้าเยอะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเอานี้ไปก่อนสว่านนะครับ สว่านนี่มันโยนทั่ว map เลย นะผมก็จะปล่อย FK ไปอย่างนี้ครับผม มันจะได้เท่าไหร่ครับผมจริงๆมันได้มากกว่านี้นะมันได้ประมาณแสน อะไรวะ170,000หรือเปล่าประมาณนี้ครับผม ทำ quest นี้แหละครับผมไล่ทำ ตามจน quest หมด โอเคกด2ครับ โอ้ยง่วงนอนแล้ว <laughs> เล่นแล้วเกมนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะเวลาผมเล่นแล้วมันรู้สึกง่วงนอนมาก อาจจะแบบว่าเราฟังเสียงซ้ำๆไปซ้ำมาหรือเปล่า แล้วจะหลับอ่ะ โทรศัพท์หล่นใส่หน้าเจ็บมากเลย แล้วก็ปัญหาผมก็แบบเวลาอัดคลิปอะไรเงี้ยแบบ เนี่ยอัดคลิปตอนนี้แหละมันจะมีปัญหาอย่างเช่นแบบกินข้าวอิ่มปุ๊บ เรามาอัดคลิปปุ๊บมันจะมีแบบมันจะเบลอออกมาครับผมเบลอออกมา ที่รู้สึกว่าโอ้รำคาญจังเลยแบบต้องมาตัดคลิปใหม่แล้วเราโอ้โหเซ็งนะครับผม ตามนั้นเลยครับ ปัญหามันก็ค่อนข้างเยอะ ทางกายภาพเยอะมาก น่าเบื่อ จะทำอะไรก็โอย <laughs> ไม่ไหว อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็โอเครอไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ ความยาวของตัวนี้ก็ประมาณ15 นาทีนะครับความยาวของด่านนี้นะ15 นาทีนะครับ ยาวอยู่นะ ไม่ใช่เบาๆนะ เดี๋ยวผมจะ เขาจะเรียกว่ากอไปให้เร็วที่สุดแล้วกันนะจะปรับสปีดให้แล้วกันนะครับ นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นด่าน4นะครับ ก็ตามนี้เลยครับผมมันได้ประมาณแสนต้นๆใช่ไหมคือถ้าเกิดผมเดินนะผมเดินแต่เริ่มเกมนะเดินเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยนะ มันก็จะขึ้นเยอะมากกว่านี้อีกครับผมตอนนั้นผมได้ประมาณ170,000นะครับ170,000 180,000อะไรช่วงนี้แหละครับผมถือว่าเยอะมากนะครับทำภารกิจแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบเลยนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับผมโอเค สำหรับคนที่ มารู้เทคนิคนี้ก็เอาไปใช้ได้นะผมใช้ได้ยาวๆนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนก็ช่างนะครับผมบอกเลยว่าทำมันดีมากจริงๆมันดีมากครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรละนะผมไม่มีอะไรครับผมก็ลองไปใส่นะผมใส่โค้ดนะผมรับไอเทมต่างๆนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ